สวัสดีสมาชิก khao nakhonsawan แฟนเพจทุกท่านครับ มีคนบอกกับผมว่า ถ้าพูดถึงจังหวัดนครสวรรค์ คุณนึกถึงอะไร บ้างก็ตอบว่ามังกร บ้างก็ตอบว่าสะพานเดชา และมีอีกไม่น้อย ตอบว่าบึงบรเพชร แต่ถ้าผมลองเปลี่ยนคำถามเป็น ถ้าพูดถึงการแก้ปัญหาน้ำท่วมที่จังหวัดนครสวรรค์นั้น คุณคิดถึงใคร คำตอบที่ได้นั้นตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า นึกถึงนายกจิตตเกษมนิโรธนรัตน์ วันนี้ท่านได้ให้เกียรติผมเข้าสัมภาษณ์เกี่ยวกับสถานการณ์น้ำในปี 2555
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนครสวรรค์นะครับท่านจิตตเกษมนิโรธนรัตน์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่เป็นข่าวนะฮะคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นโลกไซเบอร์นะครับหรือออกทีวีช่องใหญ่นะฮะว่าตอนนี้จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยเป็นจังหวัดที่ตื่นตัวและให้ความสำคัญกับการป้องกันน้ำมากนะฮะโดยเฉพาะการสร้างแนวป้องกันน้ำในปีนี้นะครับวันนี้เลยจะต้องมาถามกับท่านนายกเองว่าที่สร้างแนวป้องกันน้ำเนี่ยมันมีเหตุผลอะไรยังไงนะครับขออนุญาตถามท่านนายกนะฮะคำถามแรกนะครับคุณผู้ชมครับคำถามแรกที่จะต้องถามคือว่าที่เราเห็นเป็นข่าวอยู่เนี่ยนะฮะว่าการสร้างแนวป้องกันน้ำเนี่ยมันเป็นการสร้างตามระยะเวลาโครงการของช่างรับเหมาก่อสร้างอยู่แล้วหรือว่าท่านช่วงนี้ท่านเร่งมากเลยเพราะว่าเพื่อที่จะให้ทันกับฤดูน้ำหลากในปี55นี้
ครับ ครับ สัญญาการก่อสร้างเนี่ยมันตั้งแต่ปีที่แล้วแหละ
ครับ
นะครับแล้วก็ ขณะนี้เนี่ยที่เราต้องเร่งงานเขาเนี่ยเพราะว่าต้องการที่จะให้เสร็จบางส่วนเนี่ย ก่อนที่น้ำจะมาในปีนี้นะครับเพราะว่าปีที่แล้ว ตรงนี้เราก็ต้องป้องกันนะครับเราก็ต้องใช้หินผุมาเททำเป็นถนนเลยนะครับแล้วตรงเป็นหนึ่งนะฮะที่มีปัญหาตลอดนะเมื่อแตกประมาณ6-8 ครั้งนะ เราก็อยากที่จะทำตรงนี้ให้เสร็จไปให้เลยเป็นหนึ่งไปให้ไปถึงตรง ถนนแสงสวรรค์เนี่ยซอยโรงเรียนสตรีตรงนี้ถ้าเราสามารถทำตรงนี้ได้เสร็จเนี่ยก่อนที่น้ำจะมาปีนี้การป้องกันก็จะง่ายขึ้นและไม่ต้องเสียงบประมาณอะไรต่างๆเลย
ก็แสดงอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเท่าที่ฟังก็คือว่าถ้า ท่านนายกเนี่ยเร่งทำตรงนี้เสร็จยาวไปถึงซอยตรงโรงเรียนสตรีนครสวรรค์
ซอยแสงสวรรค์
ใช่ไหมฮะก็จะเบาไปเยอะเลย
เบาไปเลยในการที่จะป้องกันน้ำท่วม
เพราะว่าคราวที่แล้วคุณผู้ชมสังเกตเห็นจากสกู๊ปที่เรามาทำกันในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยตรงบริเวณโรงแรมเป็นหนึ่งจะเป็นปัญหามากเลย
ใช่ครับ
7-8 รอบอย่างที่ท่านนายกบอก นะฮะแล้วตรงนี้อยากให้ท่านนายกขยายความในส่วนของแนวกั้นน้ำนิดนึงว่า ท่านนายกเนี่ยเตรียมที่จะทำรับมือกับน้ำเนี่ยตรงไหนอย่างไรบ้าง
ครับ ขณะนี้เนี่ยที่กำลังก่อสร้างอยู่เป็นเขื่อนพนังป้องกันน้ำท่วมเนี่ยตั้งแต่ตลาดปลาไปถึงสะพานเดชาตรงนี้ประมาณ 2.12 กิโลนะครับ2 กิโลกว่า ตรงนี้เป็นใช้งบประมาณของเทศบาลเองคือ290 ล้านนะครับ สร้างตั้งแต่ปีที่แล้ว ส่วนขณะนี้เนี่ย ที่แผนที่เราได้ของบประมาณไปอีกก็คือ80 ล้าน ตรงนี้เป็นตั้งแต่ตลาดปลาเนี่ย ไปถึงจุดที่ แตกตรงตลาดลาว
ครับ
ตรงต้นโพเนี่ยหลังโน้มแข็งเก่าเนี่ยอันนี้กิโลหนึ่ง ตรงนี้จะต้องปรับปรุงเขื่อนนะฮะ ขยายออกเขื่อนออกไปนะครับแล้วก็ยกขึ้นมาอีกประมาณเมตรหนึ่งอันนี้ก็สเต็ปข้างบนก็เป็นอีก4 เมตรเพื่อจะสามารถที่จะเดินอะไรต่างๆบนเขื่อนนี้ได้
ครับ
ตรงนี้ของงบไปละ80 ล้าน อีกอันหนึ่งที่เราของงบไปก็คือตั้งแต่ ป้อมหนึ่งนะครับป้อมหนึ่งเนี่ย ไปถึงสะพานพิโลกสุดเขตเทศบาลแล้วเลยเขตเทศบาลอีก500 เมตรตรงนี้ 4.9 กิโลนะครับ งบประมาณเนี่ย เดิมเราขอไป490แต่เราไป ต้องขอเพิ่มไปเป็น600เพราะว่าบวก บ่อสูบน้ำอีก3บ่อแล้วสถานีสูบอีกย่อยๆอีกประมาณสัก 6-7 บ่อนะครับตรงเนี้ย ทีนี้แล้วก็มีท่อระบายน้ำเป็นถนนด้วยตรงนี้ก็เคยต้องเพิ่มเป็นวงเงินประมาณ600 ล้าน นะครับในส่วนนี้ แล้วอีกตัวหนึ่งถ้าเราจะทำให้สมบูรณ์แบบก็คือตั้งแต่ โรงเรียนอนุบาลนะโรงเรียนอนุบาล ไปถึงวัดเขื่อนแดงจะมีถนนระหว่างวัดเขื่อนแดงเนี่ยกับวัดยังโทนตรงเนี้ยแล้วขึ้นมาตรงถนนสายโกพระ
ครับ
รอบนั้นน่ะประมาณ 1,720 เมตร ตรงนี้อีก150 ล้าน ขณะถ้าเราทำได้หมดเนี่ย เป็นวงแหวนได้รอบเลยเนี่ยนะแล้วก็12 กิโลติดแม่น้ำด้านแม่น้ำปิงวังกับแม่น้ำเจ้าพระยาไปถึงตรงเนี้ยนะครับก็จะเป็นสมบูรณ์แบบเลยนะครับแล้วก็ในอนาคตเราก็จะมาทำบนถนนสายกอไก่ก็คือโตโยต้า ไปถึงสายบ้านแก่งแล้วยกระดับถนนขึ้นนิดนึงตรงนี้ก็จะเป็นวงแหวนรอบเมืองที่จะป้องกันน้ำไม่ให้เข้ามาในตัวเมืองเลย
อันนี้คือสมบูรณ์แบบแต่ว่าจะเป็นทางด้านฝั่งนี้ใช่ไหมฮะและโครงการในอนาคตเนี่ยฝั่งบางปลองก็มี
ครับใช่ ฝั่งบางปองเราก็ของงบประมาณไปนะครับ เราขอไปฝั่งบางปองสถานีรถไฟตรงนี้ไปเนี่ยไปถึงสะพานเดชาเนี่ย176 ล้าน แล้วก็ฝั่งวัดเขาตั้งแต่ตีสะพานเดชาไปถึงโรงงานเป๊ปซี่นี่อีก100 ล้าน นะครับ รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยประมาณ 1,100 กว่าล้านที่
ครับ
เราขอตอนที่นายกจะมาในวันที่15นี้
สำหรับเทปนี้คุณผู้ชมทราบไปแล้วว่า แนวกั้นน้ำที่นายกจิตตเกษมนั้นจะสร้างให้กับจังหวัดนครสวรรค์มีที่ใดบ้างและใช้งบประมาณเท่าไหร่ เทปหน้ามาพบกับคำถามที่ทุกๆคนอยากให้ผมถามนายกจิตตเกษมเหลือเกินกับคำถามนี้
แล้วในปีนี้เนี่ย ในเขตเศรษฐกิจเมืองปากน้ำโพของเราเนี่ยน้ำจะท่วมหรือไม่ท่วม
เทปหน้าเจอกันครับ